จากสถานีทาซาวาโกะ station นะคะ เรามานั่งรถบัสกันต่ออีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ในฤดูหนาวเนี่ยเขาไม่ให้รถส่วนตัวเข้าเนอะเพราะฉะนั้นเช็คตารางเวลารถบัสดีๆนะคะ รีสอร์ทที่น้องเลือกวันนี้เนี่ยก็คือ shintamagawa onsen นะ เราจะมาแช่ออนเซ็นกันที่นี่ 3 วัน 2 คืนไม่ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีน้ำแร่ที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นนะ ดีแบบแรงที่สุดในญี่ปุ่นก็คือไฮโดรคลอริกนะคะ มีกรดไฮโดรคลอริกค่า pH สูงถึง 1.2 นะคะ ก็ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันต่างๆ ไขข้อเนื้อเยื่อต่างๆ กระดูกอะไรอย่างนี้กล้ามเนื้อได้หมดเลยนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปที่ shintamagawa resort กันนะคะ ก็มาถึงที่หน้ารีสอร์ทชินทามากาวะกันแล้วนะคะ มีน้องกระต่าย 2 ตัวออกมาต้อนรับเราน่ารักเลยนะ ทำมาจากหิมะเนาะ ก็เดี๋ยววัตถุประสงค์ของเราที่มาที่นี่ก็คือการแช่ออนเซ็นนะ เราจะแช่กันให้ตัวเปื่อยไปเลย แล้วในนี้เนี่ยเขาจะมี การแช่ออนเซ็นคือแบบ 14 แบบให้เราเลือกเลยนะคะ ทั้งแบบแช่ น้ำ 100% 50% มีอบไอน้ำ มีแช่อบไอน้ำเดี่ยว มี outdoor มีอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอเค เข้าไปเช็คอินกันเลย อันนี้เข้ามาในห้อง shintamagawa แล้วนะคะ เราจองเป็นห้องแบบเป็น Japanese style เป็นเสื่อนะ เสื่อทาทามิ ก็เดี๋ยวคืนนี้นอนพื้นนะคะ แต่เขามาเข้ามาปูที่นอนให้ แล้วก็ <laughs> อันนี้จะเป็น เป็นตู้เก็บที่นอนนะคะ มีทีวี มีตู้เซฟเรียบร้อย โอเค น่าจะมีนะ ในนี้อุ่นเลยนะคะ นี่วิว ไหนขอดูวิวหน่อยสิ นี่วิวข้างนอก หิมะยังตกกระหน่ำอยู่เลย นี่ โอเค เดินมา เรื่อยๆนะฮะ อันนี้คืออะไร ทำไมมีตรงนี้ด้วย นี่คือตู้ เสื้อผ้านะครับ โหใหญ่มากอะ่ะ เข้าไปอยู่ได้เลย แล้วก็อุ่นด้วย มีแบบเป็นเซตให้เรียบร้อยนะ ทั้งแปรงสีฟงแปรงสีฟัน โอเค ดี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  ห้องนี้ตกเท่าไหร่นะ คืนละ 7,000 กว่าบาทเนาะ
จำไม่ได้
15,000 ก็ 7,000 กว่าบาท อ่ะ มี อ่ะ เอ๊ะ ตรงนี้มีไฟไหม
ห้องน้ำ
ตรงนี้มีไฟ
ห้องน้ำอยู่หน้า
นี่เปิดเป็นดึงอย่างนี้นะคะ นี่ล้างหน้า ห้องน้ำอยู่นี่ มีห้องน้ำนะฮะ
ต้องไปอาบน้ำข้างนอก
แต่ต้องไปอาบน้ำข้างนอก หรือไปอาบที่ออนเซ็นไง
ก็ไม่ต้องอาบก็
ก็คืออาบน้ำที่ออนเซ็น โอเค ได้ คืนนี้นอนนี่2 คืนนะ ไม่ไปไหนเลย
มันไม่มีที่แขวนเสื้อ
ครับอันนี้ด้านหน้าโรงแรมเขาก็จะมีบ้านอิกลูให้ด้วยนะ เขาทำไว้2บ้านนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกัน เพราะว่าจะได้มีไฟสวยๆไว้ดูด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณภายใน ที่เราแช่ออนเซ็นนะคะ ก็พี่น้องเอารูปขออนุญาตเอารูปมาจากเว็บไซต์ของ shintamagawa resort เลยนะ อันนี้เนี่ยจะเป็น บ่อใหญ่สุดเลยนะคะ ซึ่งชื่อไดโยกูเจียวนะคะ ในนี้จะมีค่าของ pH 1.2 เนี่ยไอตัวกรดเกลือที่พี่น้องบอกเนี่ยประมาณ 100% เลยนะคะ ถ้าใครมาแช่เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ ถ้าแบบผิวบอบบางหรือว่าแพ้ง่ายก็อาจจะโดนกัดได้นะคะ อย่างพี่น้องก็แบบ มีผื่นมีผิวแบบโดนกัดนิดหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อ 100% นะ แต่เราต้องค่อยๆเริ่มนะ ค่อยๆเริ่มจาก 1% 35% ที่เป็น outdoor 50% แล้วก็ค่อยๆมา 100% นะคะ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขามานั่งกันนะคะ แล้วก็เป็นน้ำแร่เนี่ยลดลงมาจากด้านบนเนาะ ตรงท่อข้างบนเนาะ เพราะว่าเวลาเราไปแช่ออนเซ็นในบ่อเราจะไม่จุ่มหัวลงไปในบ่อนะคะ ก็มาบริเวณนี้ได้นะคะ เพื่อแบบมีการแบบ นำน้ำมาลดลงที่ศีรษะหรือว่าตัวหรือว่าปรับสภาพ ให้ตัวให้ร่างกายเนี่ยพร้อมก่อนนะสำหรับการลงบ่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อขนาดกลางนะคะ ก็จะมีค่าเปอร์เซ็นต์นะตั้งแต่ 1% 50% 50% เขาก็จะมี 3 บ่อนะ บ่อร้อนสุด บ่อร้อนกลาง บ่อร้อนน้อย แล้วก็ยังมี 50% ที่เป็นน้ำพุ ซึ่งเป็นคล้ายๆอ่างจากุซซี่ด้วยนะ ก็ใครสะดวกบ่อไหนก็ลงบ่อนั้นได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง steam นะคะ ก็เป็นห้องอบไอน้ำ คือเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเบาะให้เรา เอาเข้าไปวาง เพราะว่าตรงที่นั่งจะเป็นพื้นไม้เนอะ ให้เราเอาเบาะเข้าไปวางเพื่อไม่ให้ร้อนเกินไป ก็นั่งอบไอน้ำได้เลยนะคะ ตอนพี่น้องไปก็ อบไอน้ำคนเดียวเลยนะ ก็ไม่มีใครเข้ามาเนาะ และอันนี้ที่พี่น้องชอบก็คือเป็นตู้อบไอน้ำแบบเดี่ยวเนาะ ก็คือเราต้องเปิดฝาตู้นะคะ เปิดฝาตู้ซ้ายขวา แล้วก็ดันตรงช่วงที่ปิดตรงคอขึ้นไป เราเข้าไปนั่งนะ เป็นที่นั่งแบบนั่งคนเดียว นั่งเสร็จก็ปิดฝาตู้ซ้ายขวามา มันก็จะมีแต่หัวเรานะคะ ที่โผล่ยื่นออกมาตรงรูข้างบนนี้นะ ข้างในตัวเราเนี่ยก็จะอบ แต่เป็นไอน้ำของแบบออนเซ็นนะ ก็เป็นไอน้ำที่เป็นแร่ธาตุนะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ outdoor นะคะ ที่พี่น้องชอบมากนะคะ ตอนที่ไปเนี่ยคือหิมะตกปกคลุมไปหมดเลยเนาะ แล้วก็มีน้ำร้อนๆให้เราไปแช่นะคะ ในนี้เนี่ยจะมีค่ากรดเนี่ยของเขาประมาณ 32% นะคะ ถ้าใครอยากมาลองแช่ก็ลงมาบ่อนี้ก่อนได้นะ แล้วก็มีเด็กๆเนี่ยเขามาปั้นในตัว snowman กันด้วย น่ารักมากๆเลย มาในส่วนของห้องอาหารนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกรอบเวลาเนื้อประมาณ 5 โมงครึ่งหรือทุ่มหนึ่งแล้วแต่เราสะดวกนะคะ ก็เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นลายบุฟเฟ่ต์เนอะซึ่งเป็นวัตถุดิบเนี่ยที่มาจากจังหวัด akita ทั้งหมดนะคะ ว่าถ้าในช่วงนี้มีวัตถุดิบอะไรเขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้นะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพสักประมาณแบบ 70-80% ของลายเลยนะ เราก็ตักมารอบแรกก่อนนะคะ ก็เป็นกระจุกกระจิกนะคะ เป็นไก่ชุบแป้งทอดนะ แล้วก็มีของดองต่างๆ มีกุ้งนะ มีโฮตาเตะนะคะ ในน้ำสลัดอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ ฝั่งขวาข้างบนก็จะเป็นผัดที่ผักเปรี้ยวหวานหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อกันที่ข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องญี่ปุ่น ซุปสาหร่ายพี่น้องชอบมากนะ แล้วก็ยังมีเนื้อชาบูชาบูด้วยนะคะ เขาก็ทำมาให้ชามละ2ชิ้นนะ แต่เราไปขอเพิ่มได้อีกนะคะ แล้วก็ยังมีสลัดผักนะ มีสลัดอะโวคาโดแซลมอนด้วยนะคะ แล้วก็มีซาบะดอง มีซาชิมิปลาหมึกกับปลาฮามาจิหางเหลืองให้เราด้วยนะ อันนี้ก็กินได้ไม่อั้นนะคะ อร่อยดีนะ ใช้ได้เลยผักทุกอย่างสดวัตถุดิบดีมาก อันนี้เป็นขนมหวานนะคะ ก็เป็นส้ม เป็นเค้กช็อกโกแลต เค้กกล้วยหอมอะไรอย่างนี้นะคะ อร่อยเลยนะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว หวานน้อยด้วยนะคะ หลังจากแช่ออนเซ็นแล้ว หลังจากกินข้าวแล้ว เราก็ต้องจองเวลาของ bath rock นะ bath rock เนี่ยก็คือเป็นแผ่นหินแกรนิตนะคะ ที่วางเอาไว้ แล้วก็เขาจะเอาไว้ภายในห้องที่เขาจะปล่อยกัมมันตภาพรังสีออกมา แต่ว่าเป็นกัมมันตภาพรังสีที่มีประโยชน์กับร่างกายของเรานะคะ ก็เป็นระดับที่พอดีพอดีนะ แล้วเขาก็จะมีเป็นระดับความร้อนด้วยนะคะ1ถึง10 อะไรอย่างเงี้ย เราจองเตียงไหนเราก็ไปนอนเตียงนั้น อย่างอันนี้พี่น้องจองตอน 16 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา50 นาทีนะคะ รอบหนึ่งจะประมาณ 50 นาที พี่น้องได้เตียงเบอร์ 8 นะคะ อันนี้เป็นฝั่งของผู้หญิงแยกผู้หญิงผู้ชายนะ เข้าไปเราก็ ใส่แค่ชุดธรรมดาเข้าไปนะคะ โอเค ต้องจองคิวก่อนนะ ค่อยเข้าไปนะ ไม่ใช่แบบไปนอนได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่นอนของเรานะคะ พี่น้องจองเบอร์ 1 คือร้อนสุดเลยนะ อันนี้นะ เราก็แค่เอาเสื่อจากหน้าห้อง แล้วก็เอา ผ้าขนหนูปูรองที่หมอนนิดนึงก็นอนได้เลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่นอน bed lock นะคะ ก็จะเป็น number ให้เข้ามานอนเนาะ มีตั้งแต่เบอร์1ไล่ไปเรื่อยๆนะ เบอร์1นี่ก็จะแบบร้อนสุด ร้อนลงมานะ เบอร์3ก็ร้อนรองลงมาเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตรงที่แอดมินนอนก็ ร้อน ร้อนเบอร์2เนาะ ข้างในก็ ต่างคนต่างนอนนะ เป็นหินร้อน มีทั้งความร้อน มีทั้งกัมมันตภาพรังสีนะคะ ที่แบบ เขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องสุขภาพเนาะแต่เราก็มานอนกัน ก็เขาจะต้องจองเวลานอนมาก่อนนะคะสำหรับ bed lock นะก็จองได้ที่ล็อบบี้รอบหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณแบบ50 นาทีก็คือสมมุติอย่างเรานอน7 โมงใช่ไหม7 โมงเช้า แล้วก็จะนอนได้ถึง7:50เนาะ10 นาทีพนักงานเขาก็จะมาทำความสะอาดนะคะแต่ต้องจองมาก่อนนะรอบแรกแอดมินไม่รู้มานอนเลยโดนไล่ออก <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ bed lock ที่นี่นะที่ชินทามากาวะค่ะ
และที่น่าประหลาดใจก็คือทำไมคนนั้นเขาห่มฟอยล์แบบนั้นเหมือนปลาซาบะย่าง ก็เขาเอาฟอยล์มาห่ม คือเขามีผ้าห่มห่ม แล้วก็ฟอยล์มาห่มเพื่อให้แบบร่างกายมันมีความร้อนเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะแบบเป็นการระบายเหงื่อหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะ ก็แล้วแต่คนเลยนะคะ ที่ร้านขายของที่รีสอร์ทก็มีขายนะไอตัวฟอยล์อย่างนี้ แต่ว่าพี่น้องว่าแค่นี้ก็ร้อนแล้วนะคะ อันนี้ป้าคงอยากจะแบบมีการระบายของเสียเหงื่อออกให้ได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็นอนกันประมาณอย่างนี้นะคะ และในซุปเปอร์ที่รีสอร์ทนะก็จะมีเครื่องดื่มเนาะซึ่งพี่ก็อยากไปกินนะคะ เราลองเอา Google Translate แปลดูนะว่าอันนี้คืออะไร เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นภาษาญี่ปุ่น เราไปเจอไซเดอร์เก่ามือสองราคา 270 เยนไซเดอร์เก่ามือสองคืออะไร ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ใครจะกล้ากินใช่ไหม อันนี้ก็เลยไม่ได้กินนะ เราก็เลยไปกิน น้ำแอปเปิลโซดาแทนนะคะ อันนี้เราไม่ค่อยกล้านะ อันนี้มื้อกลางวันเราต้องทานเองนะคะ ไม่ได้อยู่ ในแพ็กเกจรีสอร์ทนะ อันนี้พี่กวางเขาสั่งอินานิวะอูด้งมานะคะ ก็จะคล้ายๆเป็นเส้นแบบบางๆ คล้ายๆเส้นจันทร์นะเนาะ คล้ายๆเส้นจันทร์ของผัดไทย แต่ว่ามันจะเหนียวนุ่มนะคะ ก็เอามากิน กับไอตัวน้ำซุปเขาก็สดชื่นเลยนะ เห็นพี่กวางกินแล้วพริ้มสดชื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อร่อยดีนะ อินานิวะอูด้งนะคะ อันนี้ของพี่น้องสั่งเป็นเซตเนื้อไอกิตะมานะคะ เป็นเนื้อ เป็นข้าว มีเนื้อไอกิตะ แล้วก็มีซุปนะคะ มีเตาเล็กๆให้นะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเนื้อกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ขอบอกรสชาติใช้ได้เลย
อันนี้คือเนื้อ akita ลองดูนะ กลับด้านหน่อย ไม่สุกมากก็ไม่สุกมาก กินไปกินไป
บ้านอะไรนะ
บ้านนิกลูอะ
บ้านอีกลูอยู่หน้าโรงแรม โอ้โห เราเข้ามาในบ้านกัน โอ้ย นี่เขาแบบมีเหมือนคล้ายๆศาลเจ้าเล็กๆด้วยนะ พี่วางเข้ามาดูสิ เป็นแบบ ศาลเจ้าเล็ก
อืม
ๆ ว้าว
เข้ามาก็ไม่เย็นไม่มีลม
มีรูปคุณน้องเป็ดด้วย
ไปถ่ายรูปข้างหน้าดีไป อุ้ย
มีทางออกนะคะ ต้องก้มเอานะ
อ่ะเซลฟี่เซลฟี่
ไปโอ้โห หนาว อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่อยู่ในห้องออนเซ็นนะคะ เขาก็จะบอกมาเลยนะว่า แต่ละบ่อเนี่ยมีค่ากรดเท่าไหร่บ้าง 30% 50% 100% ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็นอกจากค่ากรดแล้วเนี่ยยังมีความร้อนด้วยนะ ความร้อนแบบ 39 องศา 40 องศา 42 องศา 44 องศา มีบ่อไหนบ้าง ให้เราไปแช่ได้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างบอกละเอียด แล้วก็ตรงข้างขวาล่างนะคะ ก็จะมีประวัติด้วยนะ ก็คือน้องกวางน้อยเนี่ยเขาเดินอยู่ในป่าเนอะ แล้วก็มีอาการบาดเจ็บ พอมีอาการบาดเจ็บเนี่ย น้องกวางก็มาเจอ บ่อออนเซ็นที่ทามากาวะ ก็น้องกวางก็ลงไปแช่ พอไปแช่เสร็จแล้วปุ๊บ น้องกวางก็แผลหายเลย อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเล่าของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ที่เขาติดเอาไว้นะคะ มีภาษาไทยด้วยนะ นี่พี่น้องก็เลยถ่ายมาให้ดูกันนะคะ ว่ากฎในการใช้ห้องออนเซ็นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ย เราต้องรู้ก่อนนะว่าการเข้าออนเซ็นเนี่ยมันเป็นส่วนรวมเนาะ เพราะฉะนั้นทำอะไรเราก็ต้องแบบระวังคนอื่นด้วยนะคะ ซึ่งแบบคนญี่ปุ่นเขาก็จะระวังกันมากๆ เริ่มแรกเราต้องอาบน้ำร่างกายก่อนนะคะ แช่แบบก่อนลงแช่ก็ทำการ ล้างตัวให้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยเนาะ ล้างตัวล้างเท้าล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนลงแช่น้ำทุกครั้งเลยนะคะ แล้วพอเสร็จก็ต้องเก็บอุปกรณ์ของเขาให้เรียบร้อยด้วยนะ เก้าอี้ที่นั่ง ขันที่วาง ฝักบัวอะไรอย่างเงี้ย เก็บให้มันเรียบร้อยเนาะ ก่อนที่จะลุกออกมานะคะ ของที่ออนเซ็นนะคะ ในญี่ปุ่นเลยเนี่ย ห้ามกระโดดลงไปนะคะ มันจะแบบไปกระเทือนกับคนอื่นเขานะคะมารยาทที่ดีในกวนลงเนี่ย ก็คือแค่ค่อยๆหย่อนแขนหย่อนขาหย่อนตัวลงไปเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยไปกระเพื่อมโดนของคนอื่นด้วยนะคะ อันนี้คือข้อมารยาทสำคัญนะคะ แล้วอันนี้ข้อสำคัญนะคะ ห้ามเอาผ้าเช็ดตัวลงไปแช่ในน้ำเนอะ เขาก็จะให้เป็นผ้าขัดตัวผืนเล็กๆมา ไม่ใช่ว่าเราเอาไปลงไปแกว่งในน้ำได้นะคะ เขาแค่ให้เอาแบบชุบน้ำแล้วก็มาโปะไว้บนหัวเพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกายเท่านั้นเนอะ และต่อมานะคะ ก็ห้ามส่งเสียงดังในออนเซ็นเนอะ มารยาทที่ดีเนี่ยควรจะแบบแช่เงียบๆ ไม่ใช่คุยตะโกนกันโหวกเวกเสียงดังอย่างนี้ไม่เอานะคะ ไม่น่ารักเลยนะคะ หลังจากเราแช่เสร็จแล้วอาบน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อยนะคะก็เราควรที่จะเช็ดตัวให้แห้งก่อนออกมาที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะไม่งั้นเนี่ยตรงบริเวณห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะเปียกแล้วมันจะลื่นนะของเทคนิคพี่น้องเนี่ยก็คือไอ้ผ้าเช็ดตัวอันเล็กๆเนี่ยที่เขาให้มาเราก็บิดแล้วเราก็เช็ดพวก หยดน้ำที่อยู่ตามตัวไปก่อนนะตอนที่ยังอยู่ในห้องอาบน้ำอะเนาะก็เช็ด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 มันก็เช็ดได้ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้น้ำมันหยดลงมานะคะประมาณนี้ก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูวิธีการอาบน้ำร้อนให้ดีที่สุดกันนะคะก็คือการแช่น้ำออนเซ็นยังไงให้ดีและมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะ เอาล่ะสิ่งสำคัญในการก่อนที่ลงน้ำควรที่จะเอาน้ำลดตัวลงแช่ก่อนแช่น้ำนะคะเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะได้ปรับอุณหภูมิด้วยนะว่า เรากำลังจะไปเจอน้ำร้อนแล้วนะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในการลดน้ำเราก็จะค่อยๆลดจากแบบปลายเท้าจนถึงต้นขาปลายมือจนถึงแขนไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆแบบเข้ามาที่ร่างกายเนาะ ค่อยๆเข้ามาที่ตัวนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆทำให้ร่างกายชินช้าๆอย่างพี่น้องก็จะค่อยๆลดขาลดตัวค่อยๆขึ้นมานะจนถึงส่วนบนนะคะ แล้วการแช่น้ำนะคะอย่างที่เคยบอกนะก็ค่อยๆแช่ลงไปทีละครึ่งทีละส่วนก่อนแล้วครึ่งตัวแล้วก็เต็มตัวนะทีนี้ควรแช่น้ำร้อนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่เกินวันละ2ครั้งนะคะแล้วก็แช่อุณหภูมิที่พอเหมาะเนอะถ้าอุณหภูมิสูงน่ะเราก็จะแช่ประมาณ10นาทีต่อ1ครั้งนะคะหรือว่าอุณหภูมิร้อนเนี่ยก็จะแช่20นาทีต่อ1ครั้งแต่จริงๆเนี่ยการแช่มีเทคนิคมากมายเลยนะก็ลองไปหาอ่านกันดูก็ได้นะคะ แล้วก็เริ่มแรกเราควรแช่ครึ่งตัวอย่างที่พี่น้องบอกก่อนนะค่อยๆลงไปแช่นะคะ ทีนี้ไปแช่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะหักโหมเกินไปนะแบบโหฉันมานี่ต้องแช่ให้คุ้มแช่ไปเลยชั่วโมงหนึ่งอันนี้จะไม่ไหวนะร่างกายก็จะไม่ไหวนะคะเราก็แช่ให้มันพอเหมาะพอควรนะคะ หลังจากแช่น้ำแล้วเนี่ยควรจะพักผ่อนเป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะคะการแช่น้ำที่ดีก็แช่วันละ2ครั้งอย่างที่พี่บอกเนาะโอเค แล้วก็หลังจากแช่ไม่ว่าจะก่อนแช่หรือหลังแช่เนี่ยควรที่จะดื่มน้ำมากๆนะคะก่อนที่แช่เนาะเพื่อไม่ให้แบบร่างกายสูญเสียน้ำมากเกินไปนะคะ ทีนี้นอกจากแช่น้ำเราก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำโดยที่ทางรีสอร์ทเนี่ยเขามีกิจกรรมให้ทำวันละ1ครั้งนะในช่วงเวลา 4 โมงเย็นซึ่งเราไปเนี่ยก็คือวันที่ 4 มกราคมนะคะกิจกรรมที่พี่น้องแปลมาก็คือการแข่งขันคีบถั่วนะก็สนใจนะมีความสนใจอยากแข่งขันคีบถั่วไม่รู้เป็นยังไงทีนี้เราก็เลยลองไปเข้าร่วมดูนะคะ
เริ่มแข่งขันการคีบกาแฟ เฮ้ยเจนี่ไม่ได้คีบนี่หว่า เจนี่มีใช้ตักเอา เมื่อกี้เอาตะเกียบช้อนได้เป็นแถวเลย
ไม่ลงเขาขมักเขม้นมาก ก็ใครชนะได้บัตรไอ้นี่ไปนะ ถุงร้อนถุงร้อน ก็หลังจากที่ไปแข่งขันแล้วนะคะ ก็แพ้อย่างราบคาบเลยนะ เราแพ้ป้าข้างๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ เล่นสนุกสนุกกันเนาะ หลังจากที่หมดพลังไปกับการคีบถั่วนะ พี่น้องก็มาจัดลายบุฟเฟ่กันต่อนะ นี่เห็นไหมเป็นวันนี้เป็นชาบูชาบูหมูนะคะ แล้วก็มีไก่ย่างมีปลาแซลมอน แล้วก็มีปลาแซลมอนกับฮามาจิหางเหลืองเป็นซาชิมิด้วยนะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายที่พี่ชอบมากเลย เอาไว้ใส่ซุปมิโซะอร่อยมาก คือกลับมาที่ตลาดในเมืองก็มาหาซื้อสาหร่ายอันนี้กลับมาที่บ้านด้วยนะ อร่อยดีจริงๆ อันนี้เอาไว้ใส่ซุปมิโซะแบบนี้ อันนี้ก็คือน้ำมิโซะแดงนะคะ ก็ใส่สาหร่าย ใส่วากาเมะ ใส่ตัวต้นหอม แล้วก็ใส่ตัวซุปมิโซะราดนะคะ อร่อยมากๆเลย ก็เราอยู่ในบ้านอิกลูนะคะ เป็นบ้านแบบบ้านหิมะนะ เขาทำขึ้นมา คือข้างในเนี่ยไม่หนาวนะ เข้ามาเนี่ยไม่หนาวเนาะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ย ข้างนอกอะคือแบบหิมะตก ลมแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ หนาว คือข้างในเนี่ยอยู่ไม่หนาว ไม่น่าแบบ คนสมัยก่อนเขาถึงอยู่กันได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน โอ้โห ข้างนอกนี่อย่างกับตู้เย็นเลยนะ นี่คือที่เรามากันนะคะ โอ้ อันนี้เป็นโรงแรมของเรานะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในละ โอ้ มียักษ์ยืนอยู่2ตัวนะ ยักษ์2ตัว ตัวหนึ่งถืออีโต้ อีกตัวหนึ่งถือโทรศัพท์ ก็ฟื้นฟูร่างกายเรียบร้อยนะคะ ก็ bye bye แล้วนะ shintamagawa เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาใหม่นะคะ bye bye น้องกระต่าย อันนี้เราออกจาก shintamagawa resort นะคะ กำลังจะไปที่ทาซาวาโกะ station เพื่อไปเซนไดต่อนะ ก็หิมะตกหนักมากเลย ดูสองฝั่งทาง อันนี้คือเราอยู่บนรถบัสที่ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็เขามีการไถ ถนนให้เป็นทางในการรถวิ่งนะคะ แต่เราจะดูได้ว่ากำแพงเนี่ย มันสูงขึ้นมาถึงรถบัสชั้น2เลยนะเนี่ย ดู เป็นแบบ กำแพงหิมะเลยนะคะ ตกหนักมากเลย แล้วตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่
แสงสวย โอ้หมดแล้วแป๊บเดียวเองมีแค่นิดเดียวหมดแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำที่ไหลมาจาก Lake ทาซาวาโกะนะคะ เนื่องจากเป็นหน้าหนาวเนาะเขาก็เลยอาจจะปิด lake ไม่ได้ให้เข้าไปดูนะ แต่จริงๆ Lake ทาซาวาโกะก็ติดขึ้นชื่อในจังหวัด akita ที่ควรที่จะมา เยี่ยมเยือนสักครั้งหนึ่งนะ ก็เป็นทะเลสาบที่สวยมาก เขาก็จะมีบริการล่องเรือด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจมาหน้าฤดูอื่นก็มาได้นะ
ก็มาถึงที่สถานีทาซาวาโกะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเมืองเซนไดกันต่อนะ ก็เดี๋ยวนั่งรถไฟไปเซนได กันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะว่าเซนไดแล้วเราไปไหนกันต่อนะ